หน้าเขาให้
ตำรวจโดนหนึ่งครับ
พี่เจ้าวันนี้ยืนหนึ่ง
เอ้าออกมาจากคุกแล้วเหรอคุณ
ผมไม่ได้โดนจับ
อ๋อลืมไป
เป็นคนดีครับ
คุณเป็นสักขีพยานให้ผมเลยนะ
ว่าอะไรครับ
นี่ไงผมให้ดอกกุหลาบสาวเนี่ย
โอ้โห
นี่ไง
น่าฮักขนาดเจ้า
พรดิ
เมื่อท่านสองคนได้รับรักกันแล้ว
คือที่มันจะพูดอะไรไอ้นี่มันปั่นดิ
ขอให้ญาติโยมพนมมือพร้อมกันนะครับ
ขอให้ญาติโยมด้วยนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
คิดดู
ไม่ต้องเหมือนด้วยดิ
ตัสสะสะ
สาธุ
สาธุเจ้า
ขอให้พี่เลน้อยกับพี่ตัวเล็กอยู่ด้วยกัน
เอ้ยเดี๋ยว
เอ้า
อะไรของมันวะ
อยากให้มีออกเวรกันเหรอครับวันเนี้ย
เฮ้ยเปลี่ยนช่อแล้วเอาไหม
นั่งมาเพียบนั่งมาเพียบด้วยท่าที่236กับ F1 อ่ะ
ยะ ทาวาริวหาตุลาปริปุเรนติสังคลัง
ครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปติตัง
แล้วมันสวดได้ด้วยนะ
คิปะเมวะ
เหมือนด้วยดิ
สัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนระโสยะธามณิโชติระโสยะธา
ต่อเลยต่อเลย
สัพเพติโย วิวันจันตุสัพ
ไม่ไหวแล้วอะพี่
โกวินาสตุมันเตภวะอันตรายโยสุขีเตกายโก อาตาโลธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลังคือเต่า
ไปเลิกเล่นเกมไปเป็นเจ้าวาด
โอ้